เดชะบุญหนุนค่ำได้มาลำจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวทีไฟนีออนส่องหน้าขาวจ้าอารามแสง บนเวทีส่องแจ้งแสงส่องละอองสี ลัศมีแผ้วพราวทอแสงประลมไหล ภายในใจตันเตือน ออกมายืนดอกว่าทา สาดสายตาน้อลำแย้มโปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวคณะบอนสิดำเนินเรื่อง เสียงบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้อภัยข้าผู้ว่าก่อน ฟังเด้อพอ ฟังให้มันสอดแจ้งสิฮู้บ่อนเบาหนา เข้มหรือจางผู้ฟังมักจังค่อยติชมไว้ โอ้ยสิจบแล้วแม่ เข้มหรือจางผู้ฟังมักจังค่อยติชมไว้ จะละไหนแต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้ใส่เลิงคือจังน้ำ จะเลื่อนขึ้น คู่สู่คนเอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณค่ะ